สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยประเทศสมาชิกอาเซียนค่ะ เรื่องแรกนะคะเด็กๆ ชื่อประเทศและธงชาติของประเทศสมาชิกอาเซียนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่ามีธงชาติของประเทศอะไรบ้าง ประเทศสมาชิกอาเซียนมีทั้งหมด 10 ประเทศนะคะเด็กๆ เราอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ ธงของประเทศไทยก็จะมีสีแดง สีขาว สีน้ำเงินสลับกันนะคะ ต่อมาคือธงของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ธงของประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ก็จะมีสีน้ำเงิน สีแดง สีขาว แล้วก็จะมีรูปพระอาทิตย์8แฉกด้วยค่ะ ต่อมาคือธงของประเทศมาเลเซียก็จะมีสีแดง สีขาวสลับกันนะคะ แล้วก็จะมีรูปดวงดาว 14 แฉกค่ะ แล้วก็จะมีพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวด้วยนะคะ ต่อไปประเทศสิงคโปร์นะคะ ก็จะมีสีแดง สีขาวสลับกัน แล้วก็มีรูปดวงจันทร์ครึ่งเสี้ยว แล้วก็มีดาว 5 ดวงค่ะ ต่อมาคือประเทศของอินโดนีเซียค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะว่าธงของประเทศอินโดนีเซียกับประเทศสิงคโปร์จะคล้ายๆกัน แต่ประเทศอินโดนีเซียจะไม่มีรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว แล้วก็รูปดวงดาวนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆ คือประเทศบรูไน ก็จะมีธงชาติสีเหลือง สีขาว สีดำ ตรงกลางก็จะมีตาประทับของประเทศบรูไนอยู่นั่นเองค่ะ ต่อมาคือประเทศเวียดนามค่ะเด็กๆ ก็จะมีธงชาติสีแดง มีสัญลักษณ์รูปดวงดาว สีเหลืองด้วยค่ะ ต่อมาคือประเทศพม่า หรือเมียนมานั่นเองค่ะเด็กๆ ก็จะมีธงชาติสีเหลือง สีเขียว สีแดงสลับกันนะคะ ส่วนตรงกลางก็จะมีรูปดวงดาวสีขาวประทับอยู่ด้วยค่ะ ต่อมาคือประเทศลาวค่ะเด็กๆ ประเทศลาวนะคะ ก็จะมีธงชาติสีแดง สีน้ำเงินสลับกันนะคะ ตรงกลางก็จะมีรูปวงกลมเป็นรูปดวงเดือนนะคะเด็กๆ สีขาวอยู่ตรงกลางนั่นเองค่ะ ต่อมาคือประเทศกัมพูชาค่ะเด็กๆ ก็จะมีสีน้ำเงิน สีแดงสลับกันค่ะ ส่วนตรงกลางนะคะก็จะเป็นปราสาทหิน นครวัดสามยอดนั่นเองค่ะ
เรามาดูดอกไม้ต้นไม้ประจำชาติสมาชิกอาเซียนกันต่อเลยค่ะ เราไปดูดอกไม้ประจำชาติไทยกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ ดอกไม้ประจำชาติไทยก็คือดอกราชพฤกษ์ค่ะ หรือที่เด็กๆเรียกว่าดอกคูณนั่นเองค่ะ เด็กๆก็จะเห็นนะคะว่าดอกคูณจะมีลักษณะสีเหลือง ต่อมาเรามาดูดอกไม้ประจำชาติของมาเลเซียกันดีกว่าค่ะ ดอกไม้ประจำชาติของมาเลเซียนะคะ เด็กๆก็คือดอกชบาสีแดงนั่นเอง หรือเรียกว่าดอกบุหงาลายานะคะ ลักษณะของดอกก็จะมีดอกสีแดงสวยงามมากเลยค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูดอกไม้ประจำชาติของประเทศพม่าดีกว่าค่ะ หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าประเทศเมียนมานะคะ ดอกไม้ประจำชาติของประเทศพม่านะคะ ก็คือดอกประดู่ค่ะ ลักษณะของดอกประดู่นะคะ ก็จะมีสีเหลือง หรือว่าสีเหลืองทองค่ะ ต่อมาก็คือดอกไม้ประจำชาติของประเทศกัมพูชานะคะ ดอกไม้ประจำชาติของประเทศกัมพูชาก็คือดอกลำดวนนั่นเอง ลักษณะของดอกลำดวนนะคะ จะมีสีขาวปนเหลืองค่ะ ต่อมาเรามาดูดอกไม้ประจำชาติของประเทศลาวกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ ดอกไม้ประจำประเทศลาวนะคะ คือดอกจำปาลาวนั่นเองค่ะ คนไทยมักจะเรียกว่าดอกลีลาวดีนะคะ หรือว่าดอกลั่นทมนั่นเองค่ะ ลักษณะของดอกนะคะจะมีสีขาวค่ะ ข้างในเป็นสีเหลืองนะคะ ต่อมาอีกประเทศหนึ่งก็คือประเทศเวียดนามค่ะ ดอกไม้ประจำชาติของประเทศเวียดนามนะคะ ก็คือ ดอกบัวหลวงสีชมพูค่ะ ลักษณะของดอกบัวหลวงสีชมพูนะคะ ก็จะมีลักษณะดอกเป็นสีชมพูนั่นเองค่ะ ประเทศต่อไปนะคะคือ ดอกไม้ประจำชาติของประเทศอินโดนีเซียนะคะ ดอกกล้วยไม้นั่นเองค่ะ หรือว่าดอกกล้วยไม้ลาตีนะคะ ลักษณะของดอกก็จะมีสีขาว ต่อมาอีกประเทศหนึ่งก็คือประเทศบรูไนนั่นเอง ดอกไม้ประจำชาติของประเทศบรูไนนะคะ เราเรียกว่าดอกซิมปอค่ะ ดอกของซิมปอจะมีลักษณะสีเหลืองนั่นเองค่ะ ดอกไม้ประจำชาติประเทศต่อไปนะคะ คือ ดอกไม้ประจำชาติของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ดอกไม้ประจำชาติของประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ก็คือดอกพุดแก้วค่ะ ลักษณะของดอกพุดแก้วนะคะ จะมีดอกเป็นลักษณะสีขาวค่ะ มีกลิ่นหอมนะคะ ดอกไม้ประจำชาติประเทศต่อไปนะคะ คือ ดอกไม้ประจำชาติของประเทศสิงคโปร์ค่ะ ดอกไม้ประจำชาติของประเทศสิงคโปร์นะคะ เรียกว่าดอกแวนด้ามิสโจควิมค่ะ ก็คือดอกกล้วยไม้นั่นเองค่ะ ดอกกล้วยไม้จะมีลักษณะเป็นสีม่วงค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆ เรามาดูสัญลักษณ์ตราแผ่นดินประจำประเทศสมาชิกอาเซียนกันต่อเลยค่ะ ภาพที่เด็กๆเห็นนะคะ ก็จะเป็นภาพตราสัญลักษณ์แผ่นดินของประเทศสมาชิกอาเซียน ทั้ง 10 ประเทศเลยนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ทั้ง 10 ประเทศมีประเทศอะไรกันบ้าง ประเทศกัมพูชาค่ะ ประเทศไทย ประเทศบรูไนค่ะ ประเทศพม่า ประเทศฟิลิปปินส์ ประเทศมาเลเซีย ประเทศลาว ประเทศเวียดนาม ประเทศสิงคโปร์ และประเทศอินโดนีเซียค่ะ สมาชิกของอาเซียนของเรานะคะ ก็มีทั้งหมด 10 ประเทศค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆ เรามาดูสัตว์ประจำชาติของประเทศสมาชิกอาเซียนกันต่อเลยดีกว่าค่ะ เด็กๆลองทายสิคะว่าสัตว์ประจำชาติไทยของเราคือสัตว์อะไรคะ ใช่เลยค่ะ ช้างไทยนั่นเอง สัตว์ประจำชาติของฟิลิปปินส์ก็คือ ควายคาราบาวนะคะที่เด็กๆรู้จัก สัตว์ประจำชาติของประเทศสิงคโปร์คือ สิงโตตัวใหญ่ๆนั่นเองค่ะ สัตว์ประจำชาติของประเทศอินโดนีเซีย คือ มังกรโคโมโดะค่ะ สัตว์ประจำชาติของประเทศพม่าหรือว่าเมียนมาก็คือ เสือโคร่งค่ะ สัตว์ประจำชาติของประเทศมาเลเซียนะคะเด็กๆ ก็คือ เสือโคร่งมาลายันค่ะ สัตว์ประจำชาติของประเทศกัมพูชาก็คือ กูปรีค่ะ สัตว์ประจำชาติลาวก็คือช้างนั่นเองค่ะ สัตว์ประจำชาติของเวียดนามก็คือ ควายน้ำค่ะ และสัตว์ประจำชาติของประเทศบรูไนคือ เสือโคร่งนั่นเอง ก่อนจบการเรียนรู้วันนี้นะคะเด็กๆ คุณครูก็มีเพลงคำทักทายของประเทศอาเซียน มาให้เด็กๆได้ดู และก็ฝึกพูดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
มารู้จักกล่าวคำทักทายคำทักทายกลุ่มอาเซียนมารู้จักกล่าวคำทักทายเรามาเรียนรู้กัน สวัสดีคือประเทศไทยเราคนไทยน้ำใจดีมาเลเซียเหมือนกับบรูไน คือสลามัดดาตัง ฟิลิปปินส์คูมุสตา กัมพูชาสุสเด ชาวพม่ามิงกาลาบา สิงคโปร์นิฮาว สบายดีคือประเทศลาวและสินเจ้าคือเวียดนามอินโดนีเซียสารามาเซียงจงจำไว้ให้ดี
และพบกันใหม่ในสัปดาห์นะคะ ขอบคุณค่ะ